ไปครับ นี่ต้องออกตัวแบบนิ่มๆก่อนเพื่อไม่ให้ชนอะไร เดี๋ยวจากนั้นพอเราเราต้อง shift เกียร์สองก่อนนะ ไป อุ้ย chaser chaser โหดว่ะโหดว่ะ นี่ โอ้ อย่างเซียนน้องเลยนะ เอาจริงนะ ผมไม่ได้เล่น Solitary มานานแล้วแหละ ก็กะว่าจะ เล่นสักนิดนึงให้หายคิดถึงสักหน่อย นี่นี่เนี่ย เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะ เดี๋ยวนี้มันไม่ไม่ค่อยมี เออ Christmas Edition เลยนะ นี่นี่เนี่ยเดี๋ยวผมจะ ในไปที่เวลไฟเลย อ่ะ เอาไปที่เวลไฟ เฮ้ย นี่ มันเปลี่ยนไปแล้วนะท่านผู้ชม เราจะนี่ เปลี่ยนเป็นตัว อี อาร์ สามสี่ ยี่สิบห้า จี ที ที นะคะผม โอ้ มันเป็น จี ที อาร์ แต่ว่าผมตอนแรกผมแปลกใจอ่ะ มันคือท้าย อาร์ สามสอง เว้ย อ่า drift ต่อ drift ต่อ คือจำ อี พี ที่แล้วได้ไหมครับ แต่ว่าผมไม่รู้นะว่า ผมได้ถ่ายลงในช่องไหม คือ ไอตัวรุ่นเนี้ย มันจะมีต้นคริสต์มาสติดอยู่เว้ย นะ โอ้ไม่ เราต้อง shift เกียร์แบบพวกเกียร์สองอะไรพวกเนี้ย shift เป็นเกียร์ R แป๊บนึง เฮ้ยใช้ใช้ไฟเยอะเลยว่ะ ไปครับต่อกันยาวๆ นี่นี่อู้เฮ้ยเฮ้ย chaser เป็นไร chaser เป็นไร อ่าประเด็นผมไม่เป็นไรอ่ะผมแค่นี้เราก็ขึ้นไปที่ต้นหญ้านะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาอู้ อู้อ้าวเราก็ตามไปด้วยเขาอะครับ Everything is crash นี่ shift เกียร์สามแบบพวกอักหักศอกอะไรพวกนี้นะ ผมแนะนำนะ ใครเล่น Solitary ก็ไม่ควรพลาดนะ ก็ วันวาเลนไทน์ปีนี้นะ ขอให้สมรัก สม เออเขาเรียกว่าอะไรอะ สมพรกับความรักนะ แล้วก็แบบอย่าลืม ให้ช็อกโกแลตด้วยนะ ผมขอช็อกโกแลตสัก หนึ่งซองก็แล้วกันหนึ่งห่อก็ได้ มา ผมขอผม วันเนี้ยผมสอบ มันยากอะแล้วคือมียังมันยังมีเวลาแบบอัดคลิปลงอะไรพวกเนี้ย เอ ไป ก็ถ้าใครเมาก็ขอโทษด้วยนะคะพอดีว่าต้องมอง นี่เกียร์สามแป๊บหนึ่ง ปล่อยคันเร่งแล้วก็อัดนี่ แล้วก็ไปเปลี่ยนรถ แล้วก็ซ่อมรถ เกมนี้สนุกจริงๆแนะนำ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถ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 โอเค ผมเป็นห่วงที่ว่าเขาเรียกว่าอะไร รถจะมา ขึ้นหลังคาอะไรพวกเนี้ย ถ้าใครเคยเป็นนะ โอ้ยเกียร์ เฟี้ยวเฟี้ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชนผมไม่ได้นะครับผมเป็น ถึงกับ NapatGaming ดอทเซียน ดอท ซี โอ ดอท ที เอช เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ เว็บไซต์แล้ว โอ้ สม สมหวังกับความรักอ่ะ อ่ะ ลืมไปคำหนึ่งนะ ไปครับ ไปครับ โอ้ มา ลอง ลองใช้เวลไฟ มา จัดเลย คลิปนี้เวลไฟน่าจะไม่ล้วนนะ เพราะเล่นมาหลายคันแล้วแหละ อ่า ไป เจ็บเจ็บเลยคันนี้ เอส รถ เอ็ม พี วี อันดับหนึ่งในญี่ปุ่น รักจริงๆ ไปครับ เฮ้ย ใครอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของ โตโยต้า เวลไฟ นั่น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  อืม เดี๋ยวเราจะแบบลองแข่งดูนะ เดี๋ยวแบบใส่เกียร์ห้าแป๊บหนึ่ง นี่ ใส่เกียร์ P แล้วตบเกียร์ R ไอ้เกียร์ N ดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ได้ไม่ได้นี่คือการแข่งขันลา drift โตโยต้าเวลไฟ มีการแข่งทั้งหมดสาม lap นะครับโปรดให้ NapatGaming เอ่อเตรียมเตรียมใจไว้นะ โอเคครับ เดี๋ยวจะเริ่มแข่งแล้วนะครับสามสองหนึ่งชิปเกียร์แล้วก็ไป ขณะนี้นะครับ NapatGaming กำลัง กำลังโอ้ drift up โอ้ ถ้าใครเคยเห็นรถเวลไฟ drift ในนี้ถือว่า นายคือบุคคลที่โชคดี ราะ NapatGaming คืออันดับหนึ่งแห่งการ drift อันดับหนึ่งแห่งการ drift นะครับผมผม แต่ว่า NapatGaming เพิ่งกลับมาเล่นนะ ปกติถ้าใครได้ดูอ่ะ รู้เลยว่าผม drift เซียนมาก เออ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  ไปครับ ตรงยาวๆครับ นี่นี่ หักซอกหักซอก ไปครับ แลบสุดท้ายครับ ดูซิว่า NapatGaming จะจะชนะไหมครับ นะครับ NapatGaming ขอเวลาแป๊บนึง ขนาด pro drifter ยังต้องมาเสียหลักให้ตรงนี้เลย ครับ ไป ไปครับ โอเคครับ NapatGaming คืออันดับหนึ่งแห่ง แห่งการ drift ทั้งหมดนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะจบแบบสวยๆเลยนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe